สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปชมเขื่อนราษีไศลหรือว่าฝายราษีไศลนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านดอนงูเหลือมอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมเขื่อนราษีไศลกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในนะครับคุณผู้ชม โอ้โห คนเยอะมาก คนมาหาปลากันนะครับ เขื่อนราษีไศล โอ้ พี่น้อง เป็นมาหาปลากันอย่างหลายเลยนะครับ พี่น้องครับ โอ้ สุดยอด ถึงแล้วครับพี่น้องครับเขื่อนราษีไศลนะครับ ซึ่ง เพิ่นมาหาปลากันหลายแห้งนะครับตรงนี้เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันนะครับ พี่น้องครับ อ่าถึงแล้วครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศของเพิ่นมาหาปลากันนะครับ โอ้สุดยอดแห้งพี่น้องหลายครับ อ่ะเอาละครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ